สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ ทั้ง TikTok YouTube แล้วก็ เฟซเพจ Facebook นะครับเนาะ ก็เพจ Facebook ส่วนตัว วันนี้จะพามาดูยูเหรียญครับ ที่ผม ตามตามงานนะครับเนาะจิกยอดไป อ่าสี่สิบ สี่สิบห้าสี่สิบหกวันละ ผมประเมินใบดูแล้วใบยังบางอยู่ครับใบยังบางอยู่นะครับเนาะ ใบยังบางอยู่แล้วก็ ยังไม่หนาพอ ทางใบนะผมจะ ผมผมจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับผมจะเร่งใบให้ให้หนาแล้ว ผมจะเพิ่มในส่วนของน้ำตาลทางด่วนนะครับเนาะแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยก็จะเป็นเป็นเป็นปุ๋ย ผมจะเลือกใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยสี่ยี่สี่ ยี่สิบสี่ เพื่อให้ ใบเขียวขึ้น แล้วก็น้ำตาลทางด่วนเพื่อให้ใบ มีความหนาขึ้น แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ สี่ยี่สี่ไม่ต้องใส่เยอะครับใส่น้อยๆก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้สะสม จริงจัง แต่จะไปทำให้ใบมี มีอาหารขึ้นข้างบนเลย ในส่วนข้างล่างเราก็เติมสิบสามไป เราก็จะมีสังกะสีอัดโดสสังกะสีเพิ่มสักหน่อยนึงนะครับเนาะแล้วก็แคลเซียม โบรอน พอดูสีดูกิ่งถ้ากิ่งเริ่มแดงอย่างนี้นะครับเนาะ ถ้ากิ่งเริ่มแดง เริ่มแดงแต่ยังไม่ถึงหนึ่งตา แล้วก็กิ่งอันนี้ยัง ยังไม่แข็งแรงพอ เราถึงจะเพิ่มแมกนีเซียมนะครับ ในช่วงหกสิบวันไป เราถึงจะ สะสมจริงจังถ้าหน้าถ้าช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย จากสี่สิบสี่ถ้าสะสมช่วงหกสิบวันผมจะเปลี่ยนเป็นศูนย์ สามศูนย์สามห้านะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับแบรนด์ไหนก็ได้แต่ ศูนย์สามศูนย์สามห้า ก็ยังเป็นปุ๋ยน้ำอยู่ครับ ลองเลือกหามาใช้กันดูนะครับเนาะ ในส่วนของหกสิบวันถึง อา อาจจะ อาจจะเป็นที่หกสิบวัน ถึงเก้าสิบวันประมาณนี้ครับ เราจะสะสม เพื่อไล่กิ่งนะครับเนาะไล่กิ่งแล้วก็แมกนีเซียม มันมีสอง step ครับ step นี้คือ ผมผมดูใบแล้วยังบางอยู่ แล้วก็ยังไม่เขียวเข้มยังไม่ดำพอ ผมผมจะเพิ่มในส่วนตรงนั้นแหละครับตรงสังกะสี น้ำตาลทางด่วนนะครับเนาะแคลเซียมโบรอนแล้วก็ พวกธาตุธาตุอาหาร ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง กลุ่ม อี ดี ที เอ เราอัปเกรดตรงนั้นขึ้นไปครับเพื่อเร่งเร่งใบให้แก่นะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มใบใบก็เขียวแล้วแต่ว่า ใบที่ดีควรที่จะหนาด้วยครับ หนาตั้งนะครับเนาะใบอันนี้ยังยังยังเป็นลู่ๆอยู่ยังเป็นบางๆอยู่ ถ้าใบบางอย่างนี้มันมันมันสะสมอาหารไม่ได้นะครับเนาะ เราต้องทำใบให้แข็งแรงกว่านี้ การทำใบยัง ยังไม่ผ่านนะครับการการทำใบยังไม่ผ่าน เราต้องทำใบให้แข็งแรงกว่านี้ก่อน ในส่วนของสี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันเนี่ย การพ่นก็จะอยู่ที่ประมาณสี่วันถึงห้าวันนะครับเนาะพ่นทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราใช้น้ำตาลทางด่วนช่วงหน้าฝนแล้วอะ สิ่งสำคัญคือถ้าเราพ่น พ่นช่วงเช้าเนี่ย มันถัดไปเราต้องพ่นยาลาด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำตาลทางด่วนเนี่ย มัน ถ้าอยู่ช่วงหน้าฝนเนี่ยอาจจะเกิด เป็นเชื้อบ่งเพาะเชื้อราได้ ในส่วนของผมนะครับเนาะแล้วก็สิบสามสองหนึ่งเราเติมไปเรื่อยๆครับทางดินเนาะ อ่าเจ็ดวันครั้งก็ได้หรือสิบวันครั้งก็ได้ หรือไม่ถ้า ยอดยังเดินดีอยู่เราจะเติมที่สิบห้าวันครั้งครับเราเราดูยอด เอาเพราะว่ายอดผมเนี่ยตอนเนี้ย เพิ่งเติมสิบสามไป ต้องลงแล้วครับยอดยอดนี้ต้องลงแล้ว อย่าให้ยาวกว่านี้ ถ้ายาวกว่านี้เราจะสะสมอาหารยากนะครับเนาะ อ่าเป็น เคล็ดลับที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับตามหน้างานครับผมจะไม่มีสูตรตามที่ผมบอกครับผมจะไม่มีสูตรนะครับ ผมจะดูต้นไม้ ผมจะไม่มีสูตรว่าเออให้ใส่อันนั้นสามครั้งสี่ครั้งหรือว่าพ่น อ่าตัวนั้นสามครั้งสองครั้งก็พอแล้วก็พ่นเลยอย่างเงี้ย ผมจะไม่มีสูตรตายตัวอย่างนั้นนะครับ ที่ผมทำผมจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าผมบอกลูกค้าบอกอะไรก็ช่างแนะนำลูกค้าก็จะจะแนะนำประมาณนี้อาจจะดูฟังยากนะครับถ้าไม่ใช่สูตรถ้าไม่ใช่สูตร ถ้าใช่สูตรแล้วเอ่ออย่างนั้นนะอย่างนี้นะจริงๆอ่ะต้นไม้อ่ะ ปีแรกเนี่ย ปีแรกเนี่ย ถึงไม่สะสมก็มีดอกได้ครับ ปีแรกถึงสองปีนะครับเนาะไม่ว่าแต่สายพันธุ์ไหน แต่ส่วนปีที่สองปีที่สามไปแล้วนะ่ะ เริ่มจะงอแงแล้วครับเริ่มจะมีปัญหาให้ให้เราได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้ว อ่าในส่วนตรงนั้น เอาวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับอาจจะอาจจะดูฟังยากนะครับแต่ว่านี่แหละครับคือหน้างานไม่มีสูตรตายตัว ถ้าสูตรตายตัวบางที ท่านหลายๆท่านคงเห็นนะครับเนาะ สูตรก็สูตรก็ใส่ไปแล้วปุ๋ยก็ใส่ไปแล้วพ่นก็พ่นสามรอบแล้วสี่รอบแล้วทำไมไม่มีดอกอะไรประมาณเนี้ย อ่ะมัน เป็นแบบนั้นเยอะนะครับมันเป็นแบบนั้นเยอะเพราะว่าต้นไม้เขาไม่พร้อมนะครับเนาะบางท่านใบใบไม่มีเลยครับแต่สะสมอาหาร บางท่านกิ่งกิ่งยังไม่แดงเลยแต่ตัดผลแล้วไงครับ ทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองอะไรประมาณนี้มาไม่ มาไม่ดีพอ ถึงไม่ออกดอกนะครับเนาะ อ่าคันว่าเราจะเออปลูกต้นไม้ไปใบไม่มีอะไรไม่มีแล้วเราจะไปสมเอาตอนท้ายเลยเพื่อหวังให้ออกดอกเนี่ย มันก็ยากนะครับยากยากอยู่เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพร้อม ตั้งแต่การทำใบใบให้แข็งแรงก่อนเพื่อ เป็นห้องครัวแล้วครับห้องครัวห้องหนึ่งที่ปรุงอาหารนะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยไปทางดิน เขาก็ต้องส่งส่งปุ๋ยขึ้นไปสู่ระบบต้นแล้วก็ไปที่ใบนะครับเนาะเพื่อไปอ่า อ่าสังเคราะห์แสงเพื่อเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นแป้งและน้ำตาลลงสู่ลำกิ่งลงสู่ตาดอกนะครับ อ่าก็ประมาณนั้นนะครับเนาะ อ่าสวัสดีครับแค่นี้ครับ